สวัสดีพี่น้องป้าเด็กจากนักกินธรรมะหอดแล้วจอดถึงยายติ๋มมากินข้าว
ฝันเกี่ยวเฮียนเฮาว่าสั่นบุ้มบุ้ม
คือว่าเออคือบ่ซื้อ
แม่จำกับมากับบ่ซื้อ
โอ้แต่เสียดายเนาะเบิ่งดูพี่น้อง
แม่อยู่โรงพยาบาลก็ออกอีกแม่นบ่
เออ ออกค่าออกเนี่ย
แม่อยู่โรงพยาบาลก็ออกอีก
ป้ายทะเบียนไหมพี่น้องทะเบียนบ้านไหม
ผู้ใดกับฝันเกี่ยว
อันนี้บ้านเลขที่สิบห้าเนาะยายสิบสี่สิบหมู่สิบสี่บ้านเลขที่สิบห้านี่
อัน
ปกติยายติ๋มซื้อได้เลขสิบห้าบ่ถิ่มเนาะ เศร้าซื้อแล้วบ่
ก็บ่เศร้าซื้อบางเลขน้ำโลโก้ไปฟันได้อยู่ไส
เออ
ไปร้องเพลงน่ะ
สิบห้าปกติว่ายายติ๋มซื้อเลขบ้านเลขที่ตลอด มามาพี่
แม่แม่ก็บ่ค่อยเฮ็ดเลข
กินบ่ได้ก็มานั่งเล่น
ซื้อเลข แม่ก็บ่ค่อยอันนั้นเลข
ป้าดพี่น้องเนาะอย่างเนาะกินแม่พูดอ่ะ
แล้วก็
จักหยังเป็นหยังเนี่ย
มันหลายบ่
อืม
หลายมาแม่กับไป
อืม
หนึ่ง
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัว ให้แบ่งเครื่องเอา
อหย่างไรตัว
แต่ว่ามันหลายน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเนี่ย
อืม
ใส่บักทั่วพร้อมนี่
พี่น้อง
อันนั้นสิแซ่บ
อันนี้ใส่ ปลาเพ็ญเอามาให้ ใส่ตำ
อันนี้ผัก
ล่างไป
บอก
อืม
ล้างแล้วเขาล้างแล้ว
เขาล้างแล้วล่ะมันเปียก
บ่
เขาจัดชุดให้อะเด้
โอ้ในปลาเผาบ่
แมน
ๆอันนี้เทคอันนี้ก็เทคแบบ
อืม
จังได๋สิเห็นหูสิ
เอานี่แหละตาวัยรุ่นเลยยาย
โอ้ยวัยรุ่นก็วัยรุ่นโอ้
พี่น้องมาเด้อไป
แม่มืดตึ๊บเลยเด้อ
แต่มันคงกระเซ็งอ่ะ
แซ่บติ
อืมมันเจ๊ง แซ่บก็แซ่บจ้ะแซ่บคือเตา
เนาะ
แมน เขาเน้นกินปลาหมึก มันเจ๊งเหรอโพด
อืม แซ่บอยู่ซอสด เนาะ
อืมแซ่บ แบบบ้านๆ
ตำมันบาน
โอ้ผักเจ๊ติ๋ม
ก่อนมา ป้าดารามาลวกให้กินคักเด้อเนี่ย
<laughs> ก็ฮู้ว่าดารามาลวกผักให้กินนี่ล่ะ
หัว อืม กินหอด
เจ๊ติ๋มมีของอย่างได้ยังกิน
หลายคักจริง
อืม
ฮะ
พุ่น
อิหยังแหน่บุ
บ่ได้ยังกินเฮ็ดยังกินมื้อเนี่ย
แมงหมูป่าอิหยังไว้
กินบ่นี่ปลาหมึกกินได้บ่
อืม กินได้อยู่ให้ยำแล้ว
ย่างกินได้บ่หลายเนาะ
อืม
อย่างละเล็กละหน่อยไป
อืม
ท้องเฮาบ่ดีคือว่า
พี่น้อง
อืม เงินไฟ ที่เทียมมีหลอดไฟเด้อ ห้องเอาไปติด
หาขนมเส้นให้หลายแฮะจองห่อบุญบ่
อืม
พ่อไปติดพุ่น
อิ่มก็ต้องห่อร้อยหนึ่ง
โอ้ อืม
พักอีก
ให้หลายเนาะ
เป็นเซตเลย
กำไรอยู่ใส่
เขาก็กิน ฮะ จักเลยเด้อบ่ะ
อีหยังเกาะ
แม่โค ซื้อเนี่ย
รถแมคโคร
จักบาทอ่ะ
แม่นว่าของแม่สร้างให้ iPhone หรือเปล่า
พ่อพ่อเคยออกด้วยล่ะ
เก็บปลายทางบ่
มันส่งมาแต่พุ่นล่ะเพิ่นเห็นลูกเพิ่นขี่ดู
บอกแม่ย่าม
แม่เอามาให้
จักบาทครับ
เอาซื้อมาอีหยังบูมันเห็นมันนั่ง
ว่าว่าอันก็สองขั้นมันเลย
เอ
ผมที่ผมมาส่งเลย
อ
สามร้อยห้าสิบเก้าบาท
มื่อนั้นการตั้ง
บ่แม่เอาตังค์สดมาจ่าย
เดินไป
น้ำมันอยู่ใส่ใส่
กูจักลูกเอาซื้อมา
มาเด้อผักค่ะ อืมผักค่ะ
เอาแมนดูสีเหลือง
สีเหลืองบ่
แมนสีเหลืองก็ตามรูปนี่แหละ
มันมักสีเหลือง
ไปที่ใดประกอบย่อเอาที่มาส่ง
ซื้อจะรถ
กินไหมไอ้
ขั้นแล้ว
อื้อหือ
มาส่ง
ไม่ไอ้
แค่หลังนี้ซื้อรถดีเนาะ
อืม
ผมมาส่งสามขั้นเลย
คนรู้ว่า เดี๋ยวแกก็มาครับ
แบบนี้ แบบนี้ยังไม่ได้เต็ม
แซ่บครับพี่น้อง
มันหลายอย่าง
มาเด้อพี่
เอาได้ครับ เขามาคืนเลย
อะไร มันหลายอย่างมันไม่ได้จะกินอย่าง
จะให้กินอย่างเนาะ
อืม
กินหลายๆได้เขาเด้อไอ้ายเอ้ย
แซ่บปะ อืมพี่น้อง ผู้ใดซื้อรถแมคโคร
สามร้อยห้าสิบเก้าบาทครับเนี่ย
แล้วแจกเขาปักแต่โม่
อืม
เนาะ
มีทั้งดอกปักไฟครับ โวยวาย ปักไฟ ขวางรถขวางตั้งกัน
ทางรถแคบมาบ้านเจ้า
อืม
จอดรถยาก
มันคือแค่กับสูงๆมันเนี่ย
บ้านข้อยก็ส่ำนี้ล่ะ
พี่น้องมาแซ่บกันครับ พี่ต่อสู้ตำบักหุ่งสู้กิน
มาครับพี่น้อง
แซ่บอีหลี
ขันปลาแดกแซ่บขันนี้
ข่อยลงจิบแล้วข่อยคุยเลยนี่ ข่อยซอบๆไปสุดกัน
ขันมีอันน้ำกระเทียมดองมีปลาแดกแซ่บกว่านี้
เนาะ
แม่ง บักฮุ้งเขากับบักฮุ้งน้อยหยาบๆพี่น้อง
เนาะ
บักฮุ่งมันโดน
อืม บักฮุ้งบ่เข้าปลาแดกแต่ก็แซ่บอยู่
มาพี่น้องครับ มาแซมกันนี่พี่น้อง
มาครับ
เมียรถแม่ก็เลยหาเนื้อแซ่บๆกินเนาะ
จอบ่เน้นเขาหรอก
อืม บ่เน้นเข้า
เล่นครับ
เน้นกับ
หวัดก่อนกับบ่กินน่ะ ว่าเพิ่นอยู่
ปลาหนวด
หน่วยแบบสาใจบ่
ซ้อมไหมแม่ซ้อม
ตามมาแม่
กินน้ำเขาบ่ได้บ่มื้อเด้ ก็กันไปกินกูมัน
แบ่งอัน แบ่งไปกินไฟก็ได้
มาต่อไฟ มีปักเสียบ
มาแม่
เอาไหมเอาไหมกินรส ว่าว่าจะไปเฮียนมันไม่ช่วย
ไปเหี่ยง
ได้ยังกินล่ะ
โอ้หลายดอกตา
จักยังเป็นยัง
แขวบ่ดีสูบบ่ไอ้ดอก
เนี่ย
เอื้อ
เขียวไปใส่
เฮาอยากให้กินอยู่เด้อิหยังก็ได้เนาะ
แขวเสีย
เพิ่นให้กินบ่ได้ผู้เฒ่า
แขว แขวเสียแขวเสีย
อยู่บ้าน อยู่บ้านคือกัน ไม่ไง มากินหยัง
อืม กินหยังก็กินยาก
เที่ยวตะหมาก <coughs> มันเขากับกล้วยได้อยู่ไม่ไงอยู่บ้าน
ดองมาเด้อครับมากินนำกันมาแซ่บกัน
เจ้างงบ่
หึ
เจ้างงบ่
บ่ งงว่า
ไฟก็บ่
กินจั่งซี้บ่ได้แต่ว่าเคี้ยวหมากได้
นั่นเนาะ สุเทียฟองเอา
อืม
แก่นคูน
ไฟมาไว้อยู่เด้
อืม
แก่นบักคัก
อีหลี แล้วก็อมเอา
ข้อยเงิดบอกนี่ล่ะ
มันค่อยยำนะ
แล้วบ่ได้ยำเด้ก็ดูดเอาดูดน้ำเด่นอยู่เด้อ ผู้เฒ่าเนาะ
โอ้แม่กินบ่ได้ดอกเคี้ยวบ่ดี แต่ว่า
ไปยัง
เคี้ยวหมาก
จนคุณ
แก่นคูน
เบิ่งเขาเนี่ยล่ะปล่อยหมาบ่ปล่อยหมาเบิ่งเขาปล่อยหมาเด้อ
บักกัน บักหมากหยาบหยาบ ยำได้
เขาปล่อยหมายังมาแรง คันบ่ทันคำกับมึงอื่นจังไป
เอาข้าวไปให้หมาแล้วบ่ยาย เพื่ออยากไปให้
โอ้โห ขึ้นบ่ไปมันเป็นลมเป็นแรงมันล่มฝนแห้ง
ลมบ่ฝนตกเตะ
เอ้ย
ก็ยังบอกอยู่ข้อยบอกเจ้าว่าฝนตก
เว้ย ไปงืดแท้
ฝนแห้งคือหยังนี่
ฮ้อนเอาก็ได้ญี่ปุ่นเนาะ
กูเห็นซุ่มกินมืด
จริงจะมีไฟอีก
ทั้งลมทั้งฝนโอ้ยบ่กูแม่มันหยังเดี๋ยว
เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับมาแชร์เหมือนกันครับผมขออนุญาตคุยก่อน
เฮ้ยบ่มี